สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าอีกครั้งนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องมาอธิบาย เล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าให้พี่น้องดูครับ วันนี้ได้ของมาเพิ่มนะครับนี่ครับ วันนี้ได้หนึ่งเที่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ ที่ผมเคยลงคลิปให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับ นี้ ได้มาตู้เย็นเครื่องซักผ้า กับรถมอเตอร์ไซค์ ก็ ส่วนมากเป็นของเสียนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ก็เสียครับ ซื้อมาเสีย อันนี้ก็พังแล้วนะครับ แกะอย่างเดียวพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้ก็เครื่องเล็กนะครับ เครื่องเล็กซื้อแพงไม่คุ้มนะครับนี่ครับ ซื้อถูก อันนี้ตู้เย็น ตู้เย็นประตูเดียวก็คุ้มอยู่ แต่สองประตูไม่คุ้มครับ ไม่มีอะไรเลย นะครับ มีแต่เศษเหล็กกับขยะเท่านั้นนะครับ พี่น้องไม่มีอะไร ครับ อันนี้ก็ พอได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พอได้ครับ นี่ก็พอได้ครับของเสีย ส่วนมากเก็บไว้ประมาณนี่ได้10 ปี มั้งครับ เครื่องซักผ้านี่20 ปี10 ปี ถ้าเก็บไว้ในร่มมันก็ใหม่ๆขึ้นหน่อยนะครับ นี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นผมว่าไม่ค่อยจำเป็นใช้นะครับ ส่วนมากเครื่องซักผ้าครับจำเป็นซักผ้าเวลาหน้าฝน ครับ ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องซักผ้านะครับ พี่น้องถ้าใครมีเครื่องซักผ้าก็ รักษาให้ดีครับ ตู้เย็นนี่ พังๆผุๆนี่ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ตู้เย็นนะครับ ส่วนมากไม่ตัดนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้า ซักข้างหน้าครับพี่น้องนี่ครับเครื่องซักผ้านะครับ นี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับ อันนี้ได้เครื่องเวฟนะครับเวฟ อันนี้เวฟ นั่นก็คงเวฟนะครับ สภาพ นี่ก็เป็น X1 นะครับ X1 นะครับ X1 ส่วนนี้ก็เป็นเทน่านะครับเทน่า อันนี้ก็เป็นฟีโน่รุ่นแรกครับ เป็นฟีโน่รุ่นแรกพี่น้องนะครับ BLR นี่แกะยากมากเลยครับ ที่จริงผมอยากซื้อคันละ 1,000 ฝากบอกนะครับ ใครที่ BLR นี่ผม ไม่อยากซื้อแพงนะครับ ถ้าใครจะซื้อ เพราะว่าแกะยากมากครับ ยากสุดก็คือ BLR นะครับพี่น้อง นี่ครับ แต่รถเก่าๆ ครับ
ดื้อ บ่ให้จับ ดื้อ
เดี๋ยวจะขี่รถมาเอาดอก
โอ้ย
นี่ก็เครื่องซักผ้าใหม่อยู่ครับ สภาพนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ ใช้ดีครับ รุ่นนี้
มานี่
เครื่องปั่นแรงครับ ปั่นแห้งก็แรงครับ ใช้รุ่นนี้ดี ผลิตออกมา โอ้ สุดยอดเลยครับ ทั้งซักทั้งปั่นนะครับ รุ่นนี้ใครมีก็ซ่อมนะครับ ไม่ต้องขาย ถ้าถังไม่ผุนะครับ
มานี่